สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ เราเรียนผ่านไปใกล้จะจบบทแล้วนะคะ เมื่อวันพุธเราเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนกับการเรียงลำดับจำนวนคละใช่ไหมคะอ่ะวันนี้หลายคนรอคอยมากเลย อยากจะเรียนเรื่องการบวกการลบนะคะ วันนี้เราเลยมาเรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนนะคะ จุดประสงค์หลักของมันเลยก็คือป สี่ เราเนี่ยเป็นการบวกการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันแน่ๆ ซึ่งจะต้องมีวิธีการคิดที่เพิ่มขึ้นนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะว่าแนวคิดของมันเนี่ยเป็นยังไง แต่ครูคิดว่าวันนี้นักเรียนจะชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ ลองมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าการบวกหรือการลบเศษส่วนเนี่ยเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ เป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ลักษณะที่ทำตัวส่วนเท่ากัน ครูทรายพูดมาหลายชั่วโมงมากเลยใช่ไหมคะ คือการทำให้เท่ากันเนี่ย คือการคูณเข้าจริงไหมคะ คูณด้วยตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมลูก เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อทำส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้นำตัวเศษมาบวกกันหรือมาลบกันอย่างเดียวเลย ซึ่งตัวส่วนต้องยุ่งไหมคะ ไม่ยุ่ง ตอนนี้หนูยังไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าหนูยังไม่เข้าใจว่ามันหน้าตาเป็นไงคะครูทราย หนูอยากเห็นละตัวอย่าง หนูลองมาดูเนาะ อ่ะ มาดูที่การบวกเศษส่วนก่อน ข้อแรกนะคะ ครูทรายจะยกตัวอย่างเป็นเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกกับเศษห้าส่วนหกนะคะ เหมือนเดิมนักเรียนลูก ดูวิธีทำ หนูดูก่อนว่าตัวส่วนของมันเนี่ย มันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ นักเรียนต้องคิดละ มียี่สิบสี่กับหก เราใช้การชูการคูณเข้ามาช่วยเนี่ย นักเรียนจะต้องดูว่า เอ๊ะ ยี่สิบสี่เนี่ย มันเป็นตัวที่มากใช่ไหมคะ ก็เอาเป็นตัวตั้งไว้ก่อน หก หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่อะลูก ท่องแม่หกสิคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ แสดงว่าเศษส่วนตัวนี้ต้องคูณอะไรทั้งเศษและส่วนนะ อ่า คูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะ วิธีการเขียนเขียนงี้ลูก วิธีทำ อันดับแรกลอกโจทย์ก่อน เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ บวกกับเศษห้าส่วนหกนะคะ เท่ากับ อ่า ตัวหน้า เศษส่วนตัวหน้าที่เรียกว่าตัวตั้งคือตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ทำอะไรมัน เด็กๆลอกมันมาก่อน เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ เครื่องหมายอะไรลูก บวกก็เป็นบวกนะคะ บวกกับเศษห้าส่วนหก เปิดวงเล็บนิดนึง เศษห้าส่วนหก หนูต้องคูณใช่ไหมลูก อ่า คูณเลย คูณที่เราบอกกันเมื่อกี้คือ สี่ทั้งเศษและส่วน อ่ะ บรรทัดต่อมาจะได้เป็นตัวบนเหมือนเดิม เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่เนาะ ไม่ทำอะไร บวกกับห้า สี่เป็นยี่สิบ หก สี่ ยี่สิบสี่ นักเรียนบวกกันได้หรือยังคะ อ่า ได้แล้ว เอาบวกกันเลย นี่คะ ส่วนเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไม่ต้องสนใจแล้ว เพราะมันเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษบวกกันได้เลย สิบเจ็ด บวก ยี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ บวกในใจได้เลย สามสิบเจ็ด ใช่ไหมลูก เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ แต่เขาบอกว่าการบวกการลบเศษส่วนเนี่ย ถ้าหาคำตอบเสร็จแล้ว ยังตอบไม่ได้ ให้นักเรียนพิจารณาดูก่อนว่า เศษส่วนตัวนั้นเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน กรณีที่หนึ่ง ถ้าเป็นเศษเกิน ต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนตอบ กรณีที่หนึ่ง ถ้าเป็นเศษเกินเหมือนข้อนี้ ให้ทำเป็นจำนวนคละก่อนค่อยมาตอบจำนวนคละทำไงลูก หารใช่ไหมลูก จริงไหมคะ อ่า ตั้งหารสิ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ เอาลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก เจ็ดลบสี่เหลือ สาม สามลบสองเหลือหนึ่ง อ่ะ เห็นแล้ว หารได้หนึ่ง ก็ใส่ หนึ่ง หารได้หนึ่งนะคะ ก็ใส่เท่ากับ หนึ่ง เศษอะไรลูก ตรงนี้เป็น สิบสาม ก็ใส่เศษ สิบสาม ส่วนคงเดิมคือส่วนเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ตอบเลย การตอบก็คือตอบ ตอบว่า หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ ขีดเส้นใต้สีแดงให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ การบวกมีแค่นี้เอง อันดับแรกเมื่อลอกโจทย์เสร็จแล้วนักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนใช่ไหมคะว่าส่วนมันเท่ากันไหม ถ้ามันไม่เท่ากันก็ไปดูว่า เอ๊ะ มันมีส่วนอะไรบ้าง ซึ่งถ้าตัวที่เยอะเราตั้งไว้ก่อนเลย เราก็เอาส่วนที่น้อยเนี่ยหาตัวเลขอะไรก็ได้คูณให้มันเท่ากับตัวที่เยอะเสร็จแล้วก็ทำการบวกกันได้เลยนะคะ นักเรียนลองมาดูอีกลักษณะอีกข้อหนึ่งเป็นการบวกเศษส่วนเหมือนกัน แต่ครูทรายเคยถามนักเรียนแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเจอโจทย์หน้าตาแบบนี้หนูต้องทำยังไง อ่ะ หนูลองดูนะ เศษยี่สิบ เศษสองส่วนเก้าบวกสอง อ่า วิธีทำ ลอกโจทย์ก่อน เศษสองส่วนเก้าบวก อ่ะ ถ้าเป็นสองเฉยๆ สองเฉยๆ คือจำนวนนับใช่ไหมลูก จำได้ไหม ครูทรายบอกว่า เอ๊ะ จำนวนนับต่างๆ เนี่ย ที่เขียนตรงเนี้ย ถ้าเราจะเขียนเป็นในรูปเศษส่วน เราจะต้องมีส่วนเป็นเลขอะไรคะ บอกบ่อยมาก ตอนที่เราเจอกันที่โรงเรียนเลย ส่วนเป็นเลขอะไรนะ คิดสิ มีเลขหนึ่งร้อย เลขแปด เลขเก้า เลขสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ก็มีส่วนเป็นหนึ่งเสมอเลย สองก็ส่วนด้วยหนึ่งจริงไหมคะ เท่ากับ เอา นึกออกยังตอนนี้มีส่วนเป็นเก้ากับหนึ่ง เก้าก็ตั้งมันไว้ก่อนจริงไหมลูก เออ เก้า เก้าตั้งไว้ก่อนเลย เศษสองส่วนเก้า ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยใช่ไหมคะ บวก วงเล็บเปิด เศษสองส่วนหนึ่ง เอ้า หนึ่งคูณอะไรได้เก้าวะลูก หนึ่งคูณเก้า ทั้งเศษและส่วน อ่า เท่ากับ เศษสองส่วนเก้าไม่ได้ทำอะไรลอกลงมาก่อน เครื่องหมายบวกก็ลอกลงมา เสร็จแล้วเป็นสองเก้าสิบแปด ข้างบนสิบแปด ข้างล่างก็เป็นเก้า บวกกันได้แล้ว สิบ มีส่วนเท่ากันเป็นเก้ากับเก้าละ ก็เอาเศษมาบวกกัน สิบแปดบวกสองได้ โอ้ คิดนานจังเลย ยี่สิบ เศษยี่สิบส่วนเก้าเนาะ ก่อนที่จะตอบได้เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้ลูก เก้าหารยี่สิบ เก้าหนึ่ง เก้า เก้าสอง สิบแปด อ่ะ เขียนให้ดูตรงนี้ก็ได้ ยี่สิบ หารด้วยเก้า เก้าสอง สิบแปด ลบกันเหลือสอง อ่า หารได้สอง ใส่สองข้างหน้า เศษเป็นสองส่วนด้วยเก้า เสร็จแล้วค่ะ คำตอบสุดท้ายของเราก็ตอบ สอง เศษสองส่วนเก้านั่นเอง ขีดเส้นให้เรียบร้อย อ่า การบวกมีแค่นี้เอง บวกเศษส่วนนะคะ ก็คือทำส่วนให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็นำตัวเศษมาบวกกัน ตัวส่วนสังเกตไหมลูก ครูทรายไม่ได้นำเก้ามาบวกเก้าเลยนะคะ ตัวส่วนเมื่อมันเท่ากันแล้ว ให้มันอยู่เฉยๆเลย เป็นเก้าก็ตอบเก้า เป็นข้อเมื่อกี้ เป็นยี่สิบสี่ก็ตอบส่วนยี่สิบสี่เหมือนเดิม ซึ่งไม่ต้องไปเอายี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่นะคะ เราบวกแค่ตัวเศษอย่างเดียว โอเค ไปดูการลบ การลบนะคะ ข้อแรก เหมือนเดิมเลย เศษห้าส่วนสองลบ เศษห้าส่วนสี่ อ่า การลบก็ใช้วิธีการลบปกติลูก แต่ก่อนลบก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน วิธีทำนะคะ ลอกโจทย์มา เศษห้าส่วนสองลบ เศษห้าส่วนสี่ เด็กๆ หนูดูสิลูก ตัวส่วนไม่เท่ากันเป็นสองกับสี่ ครูทรายบอกว่าเอาตัวที่เยอะเก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะ แต่บังเอิญตัวหน้ามันน้อยใช่ไหมลูก สองคูณอะไรได้สี่ล่ะคะ เออ ตัวหน้ามันต้องใช้เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลย อืม คูณอะไรลูก คูณสองทั้งเศษและส่วน เครื่องหมายเป็นลบก็ใส่ลบนะ อย่าใส่บวกนะ ลบเศษห้าส่วนสี่ เราไม่ได้ห้ามสลับที่มันนะคะ อันนี้มาก่อน ก็ต้องอยู่ข้างหน้า มาทีหลังก็ต้องอยู่หลังเครื่องหมายลบ การบวกก็เหมือนกันนะลูก มาก่อนก็อยู่หน้าเครื่องหมายบวก มาทีหลังก็อยู่หน้าเครื่องหมาย อยู่หลังเครื่องหมายบวกนะคะ อ่ะ ห้าคูณสองเป็นสิบส่วนด้วยสี่ เครื่องหมายอะไรลูก ลบ เศษห้าส่วนสี่ อ้าว ลบกันได้แล้ว สิบลบห้า เหลือ อ่ะ ห้า แล้วลูกอย่าเอามาบวกนะ ครูทรายย้ำก่อนนะคะ บวกก็คือบวก คือการนำมารวมกัน ถ้าเป็นลบ บางคนเขียนเครื่องหมายลบแบบนี้แหละ แต่นำไปบวกเฉยๆอย่างนั้นเลย คือแสดงให้เห็นถึงความว่าเราไม่รอบคอบใช่ไหมลูก เราต้องตั้งใจ อ่ะ เรามาดูคำตอบสิลูก หน้าตาแบบนี้เป็นเศษเกินไหม ไม่ใช่ เป็นเศษส่วนแท้ไหม เป็น แต่การที่จะตอบเป็นเศษส่วนแท้เราต้องดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่ะ ถ้ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราก็ตอบได้เลย ตอบ เศษห้าส่วนสี่ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ผ่านไปไม่ยากใช่ไหมคะ ไปดูอีกข้อหนึ่ง อ่ะ ข้อนี้ เรามีโจทย์เป็น สองลบเศษสามส่วนเจ็ด วิธีทำ ลักษณะข้อนี้คล้ายๆการบวกเมื่อกี้ใช่ไหมลูก ลอกโจทย์ก่อน เห็นไหมหนูเห็นเลขสองไหมลูก ตัวส่วนถ้าเรามองเป็นเศษส่วนส่วนจะต้องเป็นเลขหนึ่งนะคะ ต้องคิดเยอะเลย อ่ะ ตัวหน้า ตอนนี้ตัวตั้งเราเป็นส่วนที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องเอาตัวตั้งไปคูณ หนึ่งคูณอะไรได้เจ็ดละลูก เออ คิดตามสิ คูณ เจ็ดทั้งเศษและส่วน เครื่องหมายเป็นลบก็ใส่ลบ ตัวหลังเป็นเศษสามส่วนเจ็ดก็ใส่เศษสามส่วนเจ็ด เริ่มได้ สองเจ็ดสิบสี่ ตัวเศษข้างล่างเป็นเจ็ด เครื่องหมายลบ ไวไปไหมคะ เศษสามส่วนเจ็ด อ่ะ เด็กๆลบกันลูก สิบเอ็ดลบสามเหลือ เอ้ย สิบสี่ลบสามเหลือ เนี่ยค่ะ สิบสี่ลบสามก็เหลือ เศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ด เอ๊ะ หน้าตาข้อนี้เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน อ่ะ เศษเกินเด็กๆ ทำไงล่ะคะ ก็นำไปหารใช่ไหมลูก หารอีกแล้ว ครูต้องตั้งหารอีกไหมเนี่ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลบกันเหลือ สี่ อ่ะ จะได้เป็น หนึ่ง เศษ สี่ ส่วน เจ็ด เสร็จแล้วเราก็ตอบได้เลยนะคะ วันนี้ครูคิดว่าหนูน่าจะชอบนะ เพราะว่ามันง่ายกว่าทุกวันเนอะลูกเนาะ จริงไหม ทวนอีกรอบหนึ่งนะ หนูครูจะเลื่อนกลับไป การบวกลูก การบวก หนูอาจจะเจอโจทย์ที่มันต้องใช้การคูณข้างหน้า หนูก็เปิดวงเล็บข้างหน้าจริงไหมคะ แต่กรณีข้อนี้การบวกมันมีเปิดวงเล็บด้านหลัง ก็ใช้คูณด้านหลังโอเคไหมคะ เออ อย่างเช่นการลบอย่างเงี้ย ตัวหน้าของหนูเป็นตัวเลขที่มาก หนูก็ลอกมันมา ใช่ไหมคะ แล้วตัวหลังก็เอามาคูณ ฟังง่ายๆ ข้อสรุปง่ายๆวันนี้คือการบวกการลบเนี่ยลูก วิธีการคิดเหมือนกันหมดเลย แต่แค่การบวกเอาเศษมารวมกัน การลบคือการหักออก จริงไหมคะ เสร็จแล้วก็ตอบ แต่การตอบต้องดูก่อนว่าเป็นเศษเกินไหม ถ้าเป็นเศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคละ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนแท้ก็ต้องเช็คว่าเศษส่วนแท้นั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นเด็กๆก็นำไปหาร แต่ถ้าจำวิธีการนี้ไม่ได้ให้กลับไปดูในสมุดของเรานะ ที่เราเรียนกันไปแล้วเมื่อตอนเปิดเทอมใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายมีแค่นี้ค่ะ หนูลองมาดูแบบฝึกหัดเนาะ แบบฝึกหัดของหนูมีทั้งหมดการบวกสี่ข้อ การลบสี่ข้อ ให้วันนี้นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบที่ครูทรายสอนเลย ลอกโจทย์ลงในสมุด วิธีทำ แสดงวิธีทำให้เรียบร้อย การบวกการลบเศษส่วนเนี่ย ให้นักเรียนใช้บรรทัดในสมุดอะไปเลยสองบรรทัดอะค่ะ ตัวเศษส่วนเนาะ อย่าเขียนเบียดกันเป็นตัวเท่ามดเนาะ เวลาตรวจมันมองไม่เห็นจริงๆ ให้นักเรียนตั้งใจทำเนาะ วันนี้มีแค่แปดข้อ แสดงวิธีทำในสมุดให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิมนะคะ ขอให้นักเรียนมีความตั้งใจ มีความรอบคอบในการคิดเนาะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็หาสมุดทดขึ้นมา แล้วก็ฝึกคิด ฝึกท่องสูตรคูณ สูตรคูณเป็นสิ่งสำคัญ ท่องทุกๆคืนก่อนนอนนะคะ แล้วจะเป็นผลดีกับตัวเราเอง ครูทรายเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ